สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้พี่น้องเพื่อนครู มีความสุข มีความเจริญ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น และก็มีความคิดเข้มแข็งในการที่จะ ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของพื้นที่บ้านเรา และสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนมีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน อยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข
สวัสดีปีใหม่ 2556 ขอให้เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน จงมีความสุขตลอดปี และก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิต ขอให้ท่านมีความสุขในการทำงาน ขอให้โชคดีปีใหม่ สวัสดีครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2556 ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสุขความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่รุ่งโรจน์ มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น คิดสิ่งใดได้ดังใจหวัง มีความสุขกายสบายใจ ตลอดปีและตลอดไป
เนื่องในสุภมงคลสวัสดีปีใหม่ 2556 นี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้คุ้มครองให้เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน รวมถึงผู้ปกครองนักเรียน มีอายุวรรณะสุขะพละ สมบูรณ์พูนพร้อม คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ขอจงสำเร็จตามปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านจงมีสติและความไม่ประมาทในการครองตนตลอดไป ขอความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2556 ขออวยพรให้ข้าราชการครูบุคลากรผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสพป.นราธิวาสเขต 2 จงมีแต่ความสุขความเจริญ และ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ ในวาระโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอ อ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ และพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ดลบันดาลให้พี่น้องเพื่อนครูได้ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้มีความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านได้รักษาเนื้อรักษาตัวในช่วงของวิกฤตบ้านเมืองในขณะนี้นะครับหวังว่าปีใหม่นี้คงเป็น ปีแห่งความโชคดีของคุณครู ขอให้พี่น้องเพื่อนครูทุกท่านโชคดีและ มีความปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ทุกท่านครับ
ให้บรรดา
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสปป.นราธิวาส เขต 2ทุกท่านครับ โอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นสมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา และให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดปีและตลอดไปครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ